เกี่ยวกับการซื้อขายแล้วก็บริหารงานโครงการนะครับ ในธุรกิจบางประเภทนะครับ นอกจากเราจะซื้อขายปกติเราอาจจะต้องมีเกี่ยวกับการจัดการงานในโครงการด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นธุรกิจก่อสร้างนะครับ ที่อาจจะพอเราขายสินค้าแล้วอาจจะต้องมีเข้าไปที่หน้างานเพื่อเข้าไป บริการลูกค้านะครับ ติดตั้งเทปูนหรือก่อสร้างอะไรก็ตามนะครับ หรือว่าในธุรกิจที่เป็น นำเข้าส่งออกนะครับ <coughs> ที่อาจจะมีการ ทำเป็นโครงการแล้วก็ต้องติดต่องานตามตามขั้นตอนในโครงการนะครับ เช่นติดต่อ ศุลกากรนะครับ ติดต่อชิปปิ้งเรือนะครับ ในการเดินเรื่องงานต่างๆ พวก paperwork นะครับ ก็มักจะต้องมีการติด ข้อมูลเกี่ยวกับงานต่างๆในโครงการมาพร้อมกับการซื้อหรือการขายด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็จะต้องมีการ คอยตรวจสอบ ติดตามการใช้งานงบประมาณในโครงการนะครับว่า รายได้ที่เข้ามากับรายจ่ายที่เราจ่ายออกไปนั้นเเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้หรือเปล่านะครับ เราก็จะมาดูกันในคลิปนี้นะครับ มาดูในหัวข้อนะครับ ในในคลิปนี้นะครับ เราก็จะเริ่มจาก การสอนการใช้งานการสร้างข้อมูลสินค้าที่เป็นลักษณะของงานบริการนะครับ แล้วก็ จะมีการกำหนดว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการขายสินค้าตัวนี้ออกไปนะครับ ก็จะให้ระบบ อัตโนมัตินะครับ สร้างตัวโครงการขึ้นนะครับ รวมทั้ง ใช้ Template ในการ list ออกมาเลยครับว่าใน Project ที่ถูกเปิดขึ้นมาจะต้องมีเนื้องานอะไรบ้างนะครับ ตามขั้นตอนต่างๆของธุรกิจนะครับ ขั้นที่สองนะครับ เราก็จะมาดูเกี่ยวกับการตั้งค่าเกี่ยวกับเรื่องของการ จัดการเรื่องงบประมาณนะครับ ก็จะมี concept เกี่ยวกับการทำ Budgetary Position การทำ Budget แล้วก็การใช้ ตัว Analytic Account นะครับ เพื่อเพื่อดูดูข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทดลองเปิด Order ขายนะครับ เป็น Sales Order นะครับ ว่าพอเรามาเปิด Sales Order ปุ๊บระบบก็จะอัตโนมัติในการสร้างพวกข้อมูลเกี่ยวกับโครงการขึ้นนะครับ ขั้นที่สี่นะครับ เราก็จะมาดูต่อว่าพอเกิดงานโครงการขึ้นแล้วเราจะจัดการงานในโครงการยังไงนะครับ เช่น จ่ายงานในบางขั้นตอนในในใน task ต่างๆใน Project นะครับ ให้กับพนักงานต่างๆนะครับ มีการแนบเอกสาร พี ดี เอฟ ในในงานต่างๆ ติดต่อความคืบหน้าดูแผนงานต่างๆนะครับ จากนั้นเบอร์ห้านะครับ ก็จะมาดูต่อว่าเวลาเรา Project ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ สถานะทางการเงินของโครงการเป็นยังไงนะครับ เช่นเบอร์หกนะครับ เราก็อาจจะมาลองเปิด พี โอ จัดซื้อภายใต้โครงการนะครับ หรือเบอร์เจ็ด ลองมาเปิดขายเพิ่มเติมภายในโครงการ แล้วก็มาดูว่า ตัวเงินที่อยู่ในโครงการวิ่งยังไงนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูข้อมูลสินค้าที่มีอยู่แล้วในระบบนะครับ ผมเข้ามาที่โมดูลของ Sales นะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ <coughs> สินค้าขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าคำว่าในระบบเรามีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งนะครับ Product แอล ที สิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่มี on hand อยู่แล้วนะครับ มีสต็อกสินค้าอยู่นะครับ นะครับ ทีนี้สมมติว่าเวลาเราขายงานโครงการนะครับ พอเราขายสินค้าตัวนี้ออกไปแล้วนะครับ เราจำเป็นจะต้อง มีงานบริการอาจจะเป็นการเข้าไปติดตั้งสินค้าตัวนี้ให้กับในโครงการนะครับ ก็จะต้องมีการคิดค่าบริการค่างานโครงการเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะ create สินค้าเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นงานบริการนะครับ จะตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราก็จะตั้งค่าว่า product type ให้เป็นงานบริการนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะ ตั้งราคานะครับ สมมติราคาแบบนี้นะครับ แล้วก็ save นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเรา setting เท่านี้เนี่ย เวลาเราเอาสินค้าตัวนี้ไปสร้างเป็นใบเสนอราคาหรือว่า Sales Order เนี่ย ระบบมันก็จะไม่ได้มีการไปสร้างเป็น Project มาให้เรานะครับ เราต้องติดมีตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเรามา edit เพิ่มนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมี setting อยู่นะครับว่า ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราเอาสินค้าตัวนี้นะครับไปไปสร้างเป็นออเดอร์ขึ้นนะครับ จะให้ระบบเพิ่มเติมทำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ในที่นี้เราก็จะเลือกเป็น Project and Task นะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกต่อว่าแล้วเราจะ เอา Project Template ตัวไหนมามาใช้นะครับ ในในที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เซฟข้อมูลตรงนี้ชั่วคราวไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะสลับมาดูว่าแล้วเราจะ สร้างตัว Project Template ได้ยังไงบ้างนะครับ วิธีการนะครับก็คือเราเข้าไปที่โมดูลที่ชื่อว่า Project นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็อาจจะสร้างเป็น Project ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น Template นะครับ อาจจะเป็น สำหรับงาน สิบห้า นะครับ เป็นต้นนะครับ เราก็กดสร้างขึ้นมานะครับ พอเราได้เป็น Project ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็อาจจะ เป็น state ของงานในในโครงการนะครับ ก็อาจจะเช่น to do นะครับ แล้วก็ doing กำลังทำดำเนินการอยู่นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นก็คือเป็น done นะครับ อย่างนี้เอาไว้นะครับ จากนั้นเราก็อาจจะ มาสร้าง task เพิ่มนะครับ นี่นะครับ สมมติว่างานงานในโครงการที่เราจะเอาไปติดตั้งตัว แอล ที สิบห้า นี่นะครับจะมีทั้งหมดสมมุติว่ามี สี่ ขั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นงานขั้นที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อาจจะมีกำหนดว่าถ้าเป็นงานขั้นที่หนึ่งเราก็อาจจะ โดย default นะครับ โดยค่าเริ่มต้นเนี่ยอาจจะ ให้ employee คนที่หนึ่งเป็นคนทำนะครับ ก็กด add เข้ามานะครับ เสร็จแล้วสมมติว่าเราจะสร้างขั้นที่สองเราก็พิมพ์ต่อได้เลยนะครับ งาน ขั้นที่สองนะครับ ของจริงคุณก็อาจจะตั้งเป็นชื่อที่สอดคล้องกับธุรกิจของตัวเองได้นะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับนี่ก็เป็น employee คนที่สองนะครับ เราก็ add เข้ามานะครับ งานขั้น ที่สาม นี่ครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับอาจจะมีการเรียงลำดับนะครับ ให้สอดคล้องกับของจริงนะครับ ก็อาจจะมีการเลื่อนอันนี้ขึ้นมาข้างบนนะครับ ให้มันตรงตามขั้นตอนจริงในธุรกิจเรานะครับ อันนี้อย่างนี้อย่างนี้ไว้นะครับ ตรงนี้เราสร้างเอาไว้เป็น Template นะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่ตัวสินค้าเมื่อสักครู่ที่เราเพิ่งสร้างนะครับ อ๋อผิด ตรงนี้นะครับ แล้วก็ edit นะครับ จากนั้นตรง Template ตรงนี้เราก็เลือกตัว Template ตัวกี้ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นคือตัว Project แอล ที สิบห้า แล้วก็ Save นะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การ ตั้งค่านะครับ สร้างสินค้าแล้วก็ Project Template นะครับ ครับจากในขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับ ที่เรามีการสร้างเป็น Project Template ขึ้นนะครับ มีเอาไว้เพื่อที่ว่าเวลาเราไปเปิดตัว Sales Order ขึ้นนะครับ ระบบก็จะสร้าง Project ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้อีกขาฝั่งหนึ่งนะครับ เราจะต้องมาดูว่าพอเราเปิด Sales Order แล้วเนี่ย ระบบจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า Analytic Account ขึ้นตรงนี้กล่องนี้นะครับ อันนี้มีเอาไว้ทำอะไรนะครับ มีเอาไว้เพื่ออติดตามสถานะทางการเงินของตัวโครงการตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่า มันมีรายได้รายจ่ายยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเปิด Sales Order แล้วก็ track สถานะทางการเงินได้เนี่ย เราจะต้องมีการตั้งค่าต่างๆ เตรียมเอาไว้ก่อนนะครับ ในที่นี้ก็คือ ตัว Budgetary Position ต่างๆ นะครับ ตัว Budgetary Position นะครับ อธิบายได้ง่ายๆ ก็คือมันเป็นกลุ่มของ Account Code นะครับ เช่นโดยอย่างง่ายที่สุดนะครับ เราอาจจะต้องการ track อันนึงเป็นรายจ่ายของโครงการนะครับ อันนึงเป็นรายได้ของโครงการนะครับ เราก็มาตั้งค่าล่วงหน้าเอาไว้ก่อนนะครับว่า Budget ในในส่วนที่เป็นรายจ่ายของโครงการเนี่ยเราจะไปดึงข้อมูลออกมาจาก Account Code ไหนบ้างที่เป็นเกี่ยวข้องกับรายจ่ายของทั้งระบบเรานะครับแล้วก็ในฝั่งของรายได้เราจะไปดึงมาจาก Account Code ไหนบ้างนะครับหลักการทำงานก็คือ ระบบนะครับก็จะไปพอเราพอเราต้องการมาดูรายงานตรงจุดนี้นะครับมันก็จะไปดึง ค่าต่างๆตามกลุ่มของ Account Code ขึ้นมานะครับเราก็เอามาฟิลเตอร์ด้วยตัวค่าของ Analytic Account อีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะได้เป็นเฉพาะนะครับรายจ่ายของโครงการเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเซตตรงนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ครับสำหรับการเซตตัว Budgetary Position นะครับก็ให้เข้ามาที่โมดูล Accounting นะครับ มาที่ตัวเมนู Configuration นะครับ จะอยู่ที่ นี่นะครับเข้ามาในที่นี้นะครับผมมี setting เป็นตัวอย่างเอาไว้แล้วนะครับก็มีเอาไว้สองตัวนะครับก็คือฝั่งที่เป็นราย รายได้กับรายจ่ายนะครับตั้งชื่อแบบนี้ไว้นะครับมาดูนะครับฝั่งที่เป็นรายจ่ายนะครับเราจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับที่เราเข้าใจนะครับแล้วก็ สามารถที่จะมาผูกกับ ผังบัญชีที่เกี่ยวกับ รายจ่ายที่เราต้องการดึงขึ้นมาดูนะครับในที่นี้ผมก็ทำเป็นตัวอย่างไว้ว่าเออเราก็จะดึง ข้อมูลจากผังบัญชีเหล่านี้ขึ้นมานะครับเพื่อเอามาโชว์ในแง่ของการที่เป็นรายจ่ายในโครงการนะครับ จากนั้นนะครับก็มาดูฝั่งรายได้นะครับก็เหมือนกันนะครับเราก็ตั้งชื่อที่เราต้องการนะครับแล้วก็ add ผังบัญชีเข้ามานะครับตรงนี้ก็ add เพิ่มเติมได้นะครับ ก็มา มาลบมาเพิ่มได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราสร้าง Project Template นะครับกับเซตพวกเกี่ยวกับ Budgetary เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาลองเปิด ตัวสร้าง Sales Sales Order ขึ้นมาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับให้มาที่โมดูล Sales นะครับ ก่อนที่จะสร้างใบเสนอราคาขึ้นมาหนึ่งใบเดี๋ยวผมจะสร้างข้อมูลลูกค้าใหม่ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งเจ้าด้วยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเขียนเป็น Customer นะครับ Customer ศูนย์ห้า Limited นะครับ นี่นะครับแล้วก็ save นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ Quotation นะครับแล้วก็เปิด ใบเสนอราคาขึ้นมานะครับแล้วก็เลือก ลูกค้าเมื่อสักครู่ที่เราสร้างขึ้นนะครับ จากนั้นผมก็จะเลือกสินค้านะครับ จะเป็น แอล ที ห้า นะครับแล้วก็ที่เป็นตัวงานบริการที่เรา setting เอาไว้เพิ่มเติมเมื่อสักครู่นี้นะครับแบบนี้นะครับตัวสินค้า แอล ที สิบห้า เราอาจจะขาย ร้อยหน่วยนะครับแต่ถ้าเป็นงานบริการเราก็หนึ่งหน่วยไปนะครับ พอเราได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเราก็กด save นะครับ ตรงนี้ก็ตามขั้นตอนของการเสนอราคานะครับว่าเราก็อาจจะมีการส่งเมลให้ลูกค้าเพื่อ confirm อะไรว่าไปนะครับที่สมมติว่าลูกค้า confirm แล้วนะครับเราก็มาคลิก confirm ในระบบนะครับ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือระบบนะครับจะแปลงสถานะใบเสนอราคาให้เป็น Sales Order นะครับ แล้วก็แล้วเราก็จะได้หมายเลขเอกสารเบอร์ เอส โอ เบอร์ เจ็ดสิบ อันนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเนื่องจากเรามีขายสินค้าที่เป็นทั้งสินค้าสต็อก แล้วก็สินค้าที่เป็นงานบริการนะครับ สิ่งที่ระบบสร้างเพิ่มเติมให้นะครับ ก็คือ ตัวที่เป็นสินค้าสต็อกนะครับแล้วมันก็จะไป generate เป็นใบส่งของให้นะครับ อันนี้เป็นปกตินะครับโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ก็ reserve สินค้าไว้ร้อยชิ้นเพราะเราเปิดใบเสนอราคาไปร้อยหน่วยนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือจะสังเกตว่ามี Project หนึ่ง Project ถูกสร้างขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีงานห้า task เกิดขึ้นนะครับ เราลองเข้ามาดูนะครับว่า Project นี้คืออะไรนะครับ สังเกตนะครับว่าระบบนะครับก็จะไปอัตโนมัตินะครับ สร้าง Project ขึ้นมาใหม่ให้เราหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ โดยที่เอา เลขที่ของใบเสนอราคานะครับ มานำหน้าไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของตัว Template Project ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้นะครับมานะครับเป็นเป็น Project ใหม่ขึ้นมานะครับ ใน Project ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูที่ Task นะครับ ก็จะเห็นว่ามี Task นะครับที่ ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ตามตัว Template ที่เราเคยสร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ บวกกับ อีก Task หนึ่งเพิ่มเติมที่เป็นชื่อของ งานบริการตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นทั้งหมด ห้า Task นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะเอามา edit แต่ละขั้นตอนเพิ่มเติมได้นะครับ อาจจะ อาจจะ edit นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นพนักงานคนอื่นแทนนะครับ แล้วก็มาวางแผนงานนะครับ เช่นกำหนดวันที่ต่างๆนะครับ ได้นะครับ เช่นอันนี้จะเป็น อย่างนี้นะครับ แล้วก็ apply นะครับ แล้วก็อาจจะเลื่อนมาเป็นงานที่สองนะครับ เพื่อที่จะ กำหนดแผนงานต่อว่าขั้นที่สอง สมมติว่าเราจะเริ่มจากอันนี้มาจบที่ตรงนี้เป็นต้นนะครับ แบบนี้ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จเสร็จได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็อาจจะมา รีวิวดูได้ว่างานในในใน Project เรานะครับ task แต่ละ task ที่เราลงวันที่แผนงานเอาไว้แล้วเนี่ยมันพลอตออกมาเนี่ยมันมีตัวไทม์ไลน์ยังไงบ้าง ก็มาตรงนี้ก็มาดูได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับในตัวในงานเอ่อแต่ละ task นะครับ นอกจากด้านบนที่เป็นข้อมูลเบื้องต้นของตัว task แล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะมา พิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีการสร้าง time sheet นะครับ เช่น ในในงานหนึ่งงานเราอาจจะมีพนักงานเกินหนึ่งคนที่ได้รับมอบหมายเพิ่มเติมนะครับ อย่างนี้ผมก็อาจจะเพิ่มคนนี้ด้วยอีกคนหนึ่งเป็นต้นเป็นสองคนนะครับ แล้วก็สองคนนี้อาจจะเราจะต้องให้เขาลง time sheet นะครับ ว่างานขั้นนี้เขาเริ่มทำจริง ๆ คือใช้เวลาไปขนาดไหนนะครับ ก็ให้มากรอกนะครับ อาจจะอันนี้ก็คือลงลงจริงอะไรว่าไปแล้วก็ตรงนี้ก็คือระบุว่าเขาใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ เช่นสมมติใช้ไปหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงเป็นต้นอย่างนี้นะครับ save ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้มันก็จะไปสรุปเป็น time sheet ได้นะครับ เผื่อว่าบางธุรกิจอาจจะต้องเอา time sheet ตรงนี้เพื่อไปสรุปเป็นยอดเพื่อ billing ลูกค้าหรืออะไรว่าไปนะครับ นอกจากนั้นนะครับใน task หลักตัวนี้งานขั้นที่ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะสร้างเป็น sub task ได้นะครับ ก็มาสร้างเพิ่มเติมนะครับ อาจจะเป็น sub task นะครับ หนึ่งขีดหนึ่งเป็นต้นอย่างนี้นะครับ เราก็อาจจะสร้าง sub task เพิ่มเติมอีกได้นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับในในแต่ละ task นะครับ ไม่ว่าจะเป็น task หลักหรือว่าเป็น sub task เนี่ยเราก็สามารถที่จะ มีระบบแชทตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น ทุกๆหน้าจอของโปรแกรมก็มีกล่องนี้ให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็เอามา apply ว่า บางทีงานขั้นนี้อาจจะมีมีต้องอาจจะต้องการคุยอะไรเพิ่มเติมภายในนะครับ ก็มาพิมพ์ ส่งข้อความกันได้นะครับ เช่นอันนี้อาจจะส่งไปให้ employee คนที่สอง เพื่อบอกว่าเอออาจจะมีปัญหาอะไรก็ว่าไปหรือว่าต้องการสอบถามอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับ หรือว่า บางทีเราอาจจะแค่ต้องการแนบเอกสารนะครับ อาจจะมีลายเซ็นเอกสารแบบฟอร์มอะไรที่เซ็นจบงานเป็นขั้นๆนะครับ ที่ต้องการที่จะเก็บไว้ในระบบด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะ มาคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อกดแนบไฟล์ได้นะครับ อันนี้นะครับ เลือกไฟล์นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อ Project นะครับมี progress งานนะครับ มีความคืบหน้าของงานนะครับ เราสามารถที่จะมาอัปเดตสถานะของแต่ละงานตรงนี้ได้นะครับ โดยการเลื่อนนะครับ ตัวงานที่มีกำหนดการที่เปลี่ยนไปนะครับ เช่น สมมติว่า งานขั้นที่หนึ่งนั้นมีคนหยิบเอามาเริ่มทำงานแล้วนะครับ เราก็อาจจะเริ่มมาเป็น doing ก็คือกำลังดำเนินการอยู่นะครับ ขั้นที่สองก็มีเริ่มงานแล้วเหมือนกันก็ดึงมาไว้ตรงนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วอาจจะเป็นว่า งานขั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็เริ่มมาเป็น done นะครับ วิธีนี้เราก็จะสามารถดูสถานะภาพรวมได้ว่าในหนึ่งโครงการนะครับ มีอะไรบ้างที่ มารออยู่นะครับ มีอะไรบ้างที่กำลังทำงานอยู่ แล้วก็มีอะไรบ้างที่เสร็จแล้วนะครับ ถัดจาก การดูเรื่องงานต่างๆ ภายในโครงการแล้วนะครับ เราลองกลับมาที่ตัว เอส โอ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นอกจากเรื่องของโครงการแล้วก็คือเรื่องของ เรื่องเงินนะครับ เรื่องงบประมาณนะครับ ถ้าเรากลับมาที่ตัวใบเสนอราคาหรือว่า Sales Order อันนี้นะครับ เรามาที่แท็บนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีหัวข้อเกี่ยวกับ Analytic Account อยู่นะครับ ตรงนี้เราคลิกเข้ามาดูนะครับ จะเห็นว่าระบบนะครับ ก็จะมีการ สร้าง Analytic Account ขึ้นมาหนึ่งชื่อนะครับ ชื่อว่า เอส โอ เจ็ดสิบ นะครับ เหมือนกับชื่อเดียวกับใบ Sales Order อันนี้นะครับ รวมทั้งทำการผูกตัว Account ตัวนี้นะครับ เข้ากับตัว Project ด้วยนะครับ ก็คือ อทำให้ข้อมูลทุกอย่างนะเชื่อมถึงกันได้หมดนะครับ ทีนี้เราสังเกตนะครับว่าข้างล่างครับจะมีแท็บที่ชื่อว่า Budget Items อยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือเราจะต้องมาผูกข้อมูลเพิ่มเติมเองนะครับว่าเราต้องการให้ตัว Project นี้นะครับ หรือว่าในแง่ของตัว Account ที่ว่านี้นะครับ ดึงข้อมูลงบประมาณนะครับ มาจาก Budgetary ตัวไหนขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะกด edit นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ อันนี้อาจจะพิมพ์ว่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เอาในแง่ของตัว expense นะครับ ก็ ค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เลือกตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราต้องการกำหนดช่วงเวลาไหนบ้างนะครับผมก็อาจจะกำหนดช่วงเวลาหนึ่งธันวานะครับไปจนถึง ปีหน้านะครับ นี้นะครับ แล้วก็ตัว ต้องการตั้งงบประมาณเอาไว้แบบไหนนะครับ เช่นอาจจะตั้งเอาไว้ที่ แบบนี้นะครับ ในขณะที่อีกอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นฝั่งของรายได้นะครับ เราก็อาจจะเลือกเป็น revenue ไว้นะครับ แล้วก็เอาช่วงเวลาเท่าเดิมนะครับ คือหนึ่ง หนึ่งธันวาแล้วก็อันนี้ก็ไปจบที่ปีหน้านะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะตั้งงบว่าเออตรงนี้เราต้องการ เช่นหนึ่งแสนนะครับ แบบนี้ไว้นะครับ แล้วก็เซฟนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไป เปิด ใบ พี โอ แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมูลค่าที่เรา สั่งซื้อของเข้ามามันก็จะมาเป็น expense อยู่ตรงตรงนี้ให้นะครับ เราไปที่ โมดูลของ purchase จัดซื้อนะครับ แล้วก็ลอง create พี โอ ขึ้นมาหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ลองซื้อซื้อของเข้านะครับ สมมติว่าผมเอาผมเลือกซื้อ สินค้าตัวนี้เข้ามาหนึ่งร้อยนะครับ มาชิ้นมามูลค่าเท่านี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดเรากรอกแค่นี้นะครับตัวระบบมันจะยังไม่รู้ว่ามันเป็นการจัดซื้อสำหรับของโครงการไหนนะครับ เราจำเป็นจะต้องระบุเพิ่มเติมในคอลัมน์นี้นะครับ ว่ามันเป็นของโครงการไหนนะครับ เราก็มาเลือกนะครับ search more นะครับ แล้วก็ หาตัว นี้ขึ้นมานะครับ อ่าอันนี้ก็คือตัวที่ที่ผมโชว์ให้ดูว่ามันมีการสร้างขึ้นมาใน ในหน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ พอเราเซฟตรงนี้ไปนะครับ เราก็จะได้เป็น ใบ ไอ เอฟ คิว ขึ้นนะครับ แล้วก็ confirm ตัว พี โอ นะครับ เพื่อให้สถานะของของเอ่อเบอร์นี้เป็น พี โอ ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะเกิดใบรับของขึ้นนะครับ ผมก็จะไปทำ process ของใบรับของขึ้นนะครับ ก็ validate รับของเข้าเข้าคลังนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรากลับมาที่ พี โอ นะครับ เราก็จะมา create vendor bill นะครับ ก็คือ supplier เรานะครับ ที่เราไปสั่งซื้อของด้วยเขาเข้ามาวางบิลเรานะครับ เราก็ตรวจสอบรายการว่าเออตรงตามที่เราจัดออก พี โอ ไปนะครับ แล้วเราก็ confirm นะครับ พอเรา confirm เอกสารเสร็จนะครับเราก็จะสามารถทำทำจ่ายได้นะครับ แต่ในในที่นี้นะครับจะยังไม่ทำจ่ายนะครับ ก็ให้ดูก่อนว่าอันนี้เป็นใบ vendor bill นะครับ หรือหรือใบใบที่ทาง vendor เข้ามาวางบิลเรานะครับ แล้วก็มีสถานะคือลงบัญชีแล้วนะครับ คือ posted นะครับ ตรงนี้นะครับ เอกสารก็จะอัตโนมัติลงลงบัญชีตาม account code ต่างๆ ที่เรา setting เอาไว้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวพอเรากลับไปดูที่ตัว Analytic Account นะครับ มันก็จะจับ value จากตรงนี้นะครับ ตาม account code ขึ้นขึ้นมา plot ให้เราดูว่าเราใช้ budget มาในโครงการเป็นมูลค่าเท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองกลับมาดูที่อาจจะเป็นที่ตั้งต้นที่ sales นะครับ แล้วก็เบอร์ เจ็ดสิบ เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัว Analytic Account นะครับ อ่าเราก็จะเห็นว่า ในแง่ของ budget สำหรับโครงการนี้นะครับ part ที่เป็นค่าใช้จ่ายก็โดน มีมามาตรงนี้คือ สิบ นะครับ ตามที่เมื่อกี้ที่เราจัดซื้อเข้ามานะครับ แล้วก็มี percentage ว่าเออสิบที่มันก็คือเป็นประมาณเท่านี้เปอร์เซ็นต์ของยอดตรงนี้อีกทีที่เราวางวางเป้าเอาไว้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูบ้างว่า สมมุติว่าเรามีการขายของเพิ่มเติมนะครับ หรืออาจจะเก็บเงินเพิ่มเติมในในโครงการนี้นะครับ เเดี๋ยวข้อมูลมันจะวิ่งมาที่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับ ก็เราก็มาที่ตัวใบเสนอราคานะครับ แล้วก็ลองสร้างใบเสนอราคาใบใหม่นะครับ เราก็อาจจะขายไปที่ customer สักสักเจ้าหนึ่งนะครับ เจ้าไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าในโครงการนะครับ เราก็อาจจะระบุ สินค้าที่เราจะขายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ว่าเราต้องมาระบุว่า เรายอดขายอันนี้มันเป็นของงานในโครงการไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ต้องมา search ตัว Analytic Account ชื่อเดียวกันขึ้นมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับว่าเราขายไปให้กับเจ้านี้ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นมูลค่าที่จะเอามานับอยู่ในโครงการนี้นะครับ แบบนี้เป็นต้น นะครับ แล้วก็ก็ save นะครับ ก็ได้มาเป็นเอกสารใบเสนอราคานะครับ confirm เพื่อให้เป็นเป็น order เป็น sales order นะครับ แล้วก็ ไปเป็นการ confirm ใบส่งของออกนะครับ จากนั้นนะครับก็กลับมา ตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างใบวางบิลวาง invoice นะครับ เพื่อเก็บเงินนะครับ แล้วก็เข้ามานะครับ แล้วก็รีวิวนะครับ แล้วก็ confirm พอเรา confirm ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็ออกเลขเอกสาร ตัว invoice ให้แล้วก็เป็นโพสต์ลงบัญชีนะครับ เช่นกันกับแบบเดียวกับฝั่งจัดซื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่ามันก็เอามูลค่าตรงนี้มาลงบัญชีตาม account code ต่างๆ ให้นะครับ แล้วเราถ้าเรากลับมาดูที่ตัว Analytics นะครับ ก็อาจจะ ไป search ใบ Sales Order ตั้งต้นของเราก็ได้นะครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมาที่โมดูลของ Accounting นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Analytic Account นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี list ว่าทั้งหมดในในระบบมีอะไรอยู่บ้างนะครับ เราก็เลือกเอาที่เป็นของอันนี้ขึ้นมานะครับ อ่าเราก็จะเห็นว่า พอเรา ออก invoice เก็บเงินกับทางลูกค้านะครับ แจ้งหนี้กับทางลูกค้าไปนะครับ ยอดเมื่อสักครู่มันก็จะวิ่งเข้ามานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับไม่จำเป็นว่าจะ มีได้แค่สองบรรทัดนะครับ ถ้าเกิดใน บางธุรกิจหรือบางโครงการถ้าเราต้องการ break down นะครับ ให้มีย่อยย่อยกว่านี้นะครับ เช่นอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในเชิง ตัวโดยตรงของโครงการค่าใช้จ่ายอื่นๆ ของพนักงานมาเบิกหรืออะไรก็ตามหรือว่ารายได้มาจากอะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถที่จะ config เพิ่มเข้าไปได้นะครับ โดยการที่เข้าไปที่ ตัว Budgetary Position นะครับ แล้วก็ไปกรุ๊ป หมวดหมู่ของบัญชีขึ้นมาใหม่ นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เอามา add เข้าไปเมื่อหน้าจอ หน้าจอเมื่อสักครู่นี้ทีหนึ่งให้นะครับ ทีนี้เรากลับมาดูใบ Sales Order นะครับ ที่เราเปิดแรกสุดเลยเพื่อตั้งต้นของโครงการนี้นะครับ เจ็ดสิบ นะครับ สมมติว่านะครับเอ่อ มันมี เราตั้งโจทย์เอาไว้ว่าเรามีขายออกไปเป็นค่างานบริการใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับ มูลค่า หนึ่งแสน ตรงนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ งานงานโครงการมักจะต้องมีการ เก็บเงินเป็นงวดงวดงานตามความคืบหน้าของงานนะครับ เราก็ทำได้นะครับ ก็มากดปุ่ม create invoice ตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะถามว่า จะวางบิลลูกค้าทั้งหมดหรือบางส่วนนะครับ ในที่นี้เราก็จะเลือกบางส่วนนะครับ เราก็อาจจะเลือกเช่นจะวางบิลก่อนนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็สร้าง invoice นะครับ ขึ้นมานะครับ อ่ะมันก็จะมาเป็น draft ของ invoice ให้นะครับแบบปกติแล้วก็มีมูลค่าตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับ พอเรา confirm นะครับ พอมันเป็น posted ปุ๊บนะครับ มันก็จะลงบัญชีให้นะครับ ซึ่งพอ มันเป็นโพสต์ลงบัญชีปุ๊บเนี่ย ถ้าเรากลับมาดูที่ตัว โครงการเรานะครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะเอายอดเมื่อสักครู่นะมาบวกเข้ามานะครับ เข้ามาใน budget ตรงฝั่งที่เป็นรายได้ให้เรา นะครับ แบบนี้นะครับ